สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราไม่ได้จะมาเล่นเกม Minecraft แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่าประวัติ Entity404 กันนะครับผม ว่ามันจะมีความเป็นมาอย่างไร มันคือผี มันคือไวรัส มันคือวิญญาณ หรือมันคืออะไร ก็ต้องติดตามชมกันในคลิปต่อนะครับ โอเค ไปดูในคลิปกันเลยดีกว่า ไป Entity404 เป็นข้อบกพร่องของรหัสเกม 1 คนจากทุก 10,000 คนจะมีข้อผิดพลาดนี้ในระบบของพวกเขา แม้ว่าคุณจะเป็นคนนั้นมีเพียงโอกาสแค่ 0.01% เท่านั้น ที่คุณจะพบเขาในแบบสุ่มในโลกของคุณ แต่คุณสามารถอัญเชิญเขาได้ แต่ถ้าคุณจะอัญเชิญเขา มันมีโอกาสเพียงแค่ 0.005% เท่านั้น และคุณสามารถทำได้ในเวลา ตี 4:04 น.เท่านั้น บางคนเรียก Entity 404 บางคนเรียก The Father of Entity 303 แต่ Entity 303 ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าไม่สปอยนะครับ ไม่สปอยนะจ๊ะน้องๆ อยากดูก็เดี๋ยวผมทำประวัติให้นะครับ Entity 303 การพบเจอ Entity 404 ครั้งแรก วันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2559 ผมสร้างเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมา และผมก็เชิญเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยกัน เราสร้างบ้านขนาดยักษ์ แล้วก็สร้างปราสาท หลังจากนั้นเราก็สร้างหมู่บ้านรอบๆ ประมาณครึ่งชั่วโมง เพื่อนของผมก็ได้ AFK ออกไป ผมตรวจสอบนาฬิกาของผม โอ้พระเจ้า ตอนนี้มันเป็นเวลาตี 4แล้วเหรอเนี่ย ผมจะต้องไปเดินรอบหมู่บ้านทุกๆ10 นาที หลังจากนั้นมันก็เริ่มเกิดเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น หมู่บ้านที่ผมสร้างเริ่มมีการสุ่มการเผาไหม้ ตอนแรกผมคิดว่าคนอื่นเป็นคนทำ ผมจึงเปลี่ยนโหมดของผมเป็นโหมดเอาชีวิตรอด ผมเห็นฝูงคน ผิวของมันเป็นสีขาวสนิท แยกจากตาสีแดงเลือดของมัน จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็เริ่มโจมตีผม ผมตกใจมาก ผมจึงรีบออกจากเซิร์ฟเวอร์ทันที และเปิดโฟลเดอร์ Minecraft มาอย่างบ้าคลั่ง ผมเห็นโฟลเดอร์หนึ่งมันเขียนว่า 404 txt ซึ่งผมไม่เคยเห็นมันมาก่อน ผมเปิดมันขึ้นมา และสิ่งที่อยู่ในนั้นก็คือไฟล์เกมใน Minecraft ของผมเริ่มเปลี่ยนชื่อเป็น 404 จากนั้นผมได้เข้าเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ของผมอีกรอบหนึ่ง หลังต้นไม้นั้นผมเห็นผิวของเขาค่อนข้างขาวสมบูรณ์เลย ยกเว้นดวงตาสีแดงและวงแหวนสีดำรอบๆดวงตาเขา จากนั้นมีบางอย่างปรากฏขึ้นในแชท
Entity 404 อธิษฐานต่อพระเจ้า
จากนั้นเซิร์ฟเวอร์ของผมก็พัง ไม่กี่เดือนหลังจากการพบกันครั้งแรก มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อเลย ผมจึงสันนิษฐานว่า Entity 404 คงเลิกยุ่งกับผมแล้วล่ะ ผมจึงสร้างเซิร์ฟเวอร์ Minecraft แล้วก็เล่นในโหมดสร้างสรรค์ ทันใดนั้นใบหน้าสีขาวที่มีตาสีแดง มันปรากฏอยู่บนหน้าจอของผม และมันก็กระพริบ เมื่อมันหยุดกระพริบ อยู่ดีๆผมก็ตาย ผมจึงเกิดใหม่ และเพื่อนของผมออฟไลน์อยู่ จากนั้นโดยไม่มีการเตือนใดๆ คอมพิวเตอร์ของผมก็ดับ ผมเปิดคอมพิวเตอร์ของผมขึ้นอีกครั้ง และด้วยเหตุผลบางอย่าง มันยังอยู่ใน มายคราฟ ผมจึงกลับไปที่โลกของผม และมันขึ้นข้อความว่า
ฉันมาหาคุณจาก404
จากนั้น มายคราฟ ของผมก็ส่งเสียงกรีดร้อง และคอมพิวเตอร์ของผมก็ได้รับดวงการเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย ผมเคยได้ยินเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังเล่นบนเซิร์ฟเวอร์ที่คล้ายกับ MinePack ซึ่งเขาเห็น Entity ที่เรียกตัวเองว่า Entity 404 ยังไงก็ตาม ผมไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ ผมจึงเข้าโลกของผม แต่คอมพิวเตอร์ของผมก็ได้พังในอีกไม่กี่นาทีต่อมา ผมรีสตาร์ทคอมของผม ผมเปิด Minecraft ขึ้นอีกครั้งด้วยเหตุผลบางอย่าง โลกของผมถูกเปลี่ยนชื่อเป็น 404 Load Fail ผมกลับไปที่โลกก่อนหน้า ซึ่งยังชื่อเหมือนเดิม แต่ผมไม่ควรทำอย่างนั้น ผมเข้ามาในโลกของผม และผมเจอ Entity ที่มันยืนอยู่ตรงหน้าของผม และมันพิมพ์ว่า Entity 404 ผู้เล่นที่ดำสนิทแอบอยู่ข้างหลังผม
ได้
และฆ่าผม หลังจากนั้นผมรีบเกิดใหม่โดยเร็วที่สุด เพื่อที่จะดูว่าคนที่ฆ่าของผมนั้นเป็นใคร แต่มันหายไปแล้ว ข้อความที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอของผมมันบอกว่า
ไม่ต้องกังวลไป มันใช้เวลาไม่นาน ไม่เจ็บสักนิด
จากนั้นก็มีเสียงไซเรนออกมาข้างนอกและทุกอย่างก็มืดลง เมื่อผมฟื้นคืนสติผมก็ได้เข้าไปในห้องและมองเข้าไปในกระจก แต่ผมไม่เชื่อสายตาในสิ่งที่ผมเห็น เสื้อคลุมสีขาว ในตาสีแดง มีรอยดำรอบๆ เขาคือ Entity 404 แต่โชคดีที่นี่มันเป็นแค่ของปลอม ผมกลับไปที่เซิร์ฟเวอร์ของผม และผมไปเล่นโลกแห่งการชีวิตรอด แต่ท้องฟ้ามันกลายเป็นสีแดง และจากนั้นผมก็เห็นเขา Entity 404 เขาบอกว่า
ตอนนี้คุณได้ทำงานให้ฉัน คุณเป็นหนึ่งในแฮกเกอร์ของฉัน คุณจะทำงานร่วมกับฉันเพื่อฆ่าฮีโร่บายและน็อต
ผมบอกว่าถ้าไม่ทำล่ะ
เธอจะต้องตายในนรก ฉันคือปีศาจ
ดังนั้นตอนนี้ผมก็เป็นคนรับใช้ของเขา ใครก็ตามที่ได้อ่านข้อความนี้ ผมหวังว่าคุณจะไม่จบลงแบบผมนะ
RIH พักผ่อนในนรก
จากข้อมูลที่ผมเอามา ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงครับ Entity 404 มีตัวตนจริงหรือไม่ น่ากลัวหรือเปล่า เขาคืออะไร เป็นแฮกเกอร์ เป็นผี หรือว่าเป็นอะไรที่เราไม่อาจรู้มาก่อนท่านผู้ชมคิดยังไงผมก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะ ว่าคิดเห็นยังไงสำหรับคลิปนี้ ดีหรือไม่ดีควรปรับปรุงยังไงก็บอกกันมาได้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า